Toyota Corolla Altis เข้าใหม่นะครับ 1.6G ปี 18 คันนี้รถหน่วยงานอาคเนย์ปลดระวาง ต้องบอกเลยว่าสวยๆ คมๆ น็อตนะครับ ไม่เคยไขไม่เคยขยับนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆ สวยๆ แบบนี้ ภายในกว้างๆ นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่อยากให้พลาดกัน ถ้ากำลังมองอยู่นะ เลขไมล์แค่ 100,000 นะครับ คันนี้ผ่อนเบาๆ นะ พี่ๆท่านไหนสนใจต้องรีบเลยนะ ดอกเบี้ยแค่ 2.59% 4 ปี 2.79% 5 ปี หัวน็อตเดิมๆ คมๆ กริบๆ แบบนี้ 1 ใน 100 ไม่อยากให้พลาดกัน คลิปนี้ทีเด็ดดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมี Toyota Corolla Altis ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ผมรีบมาถ่ายเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่โกดัง 4 นะครับ บริษัทเพชรยนต์เป็นโกดังเก็บรถเข้ามาใหม่นะครับ รถในบริเวณนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไม่เกิน 2 วันนะครับ คันนี้ 7กท7536 เป็นรถหน่วยงานอาคเนย์ปลดระวางนะครับสติ๊กเกอร์เพิ่งลอกไปนะ แล้วเราก็ล้างเสร็จนะครับ รอส่งงานเก็บนะครับ เก็บงานชิ้นเล็กเล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่มันเป็นรอยๆเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย อันนี้นะครับคือสภาพรถเกรด A ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ รับเข้ามาที่พี่ท่านไหนสนใจคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% 4 ปี 2.79% 5 ปี หรือ 2.99% 7 ปีไปเลยนะ ผ่อนแค่ 7,000 นิดๆนะ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ไม่เกิน 7,000 กลางๆนะครับ สามารถเอารถคันนี้ไปขับแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะ คลิปนี้นะครับรีวิวโดยเป็กนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์เพชรยนต์นะครับมีรถให้พี่เลือกมากกว่า 400 คันนะ นึกถึงอัลติสมือ 2 นึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้นนะผู้จัดการฝ่ายขายมารีวิวให้พี่รับชมเองเลยนะครับคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 เลขไมล์แค่ 100,000 พอดีนะครับสวยๆแบบนี้รถปลดประจำการหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝากระโปรงท้ายสวยๆแบบนี้มาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันนะครับ ด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบสปอร์ต2เส้นแบบนี้โฉม minor change อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เอกลักษณ์1อย่างนะของตัวโฉม minor change เนี่ยก็คือ ของตัวปี 18 นะครับเวลาเราปลดล็อกเนี่ยกระจกพับข้างมันกางออกเองนะแล้วเวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกมันจะพับเก็บเองด้วยเป็นแค่ปี 18 นะครับถ้าเป็นปี 17 เนี่ยยังไม่ใช่ออปชันนี้นะครับแล้วก็กระจกข้างหน้านะครับแนะนำเลยถ้าเป็นปี 18 เนี่ย เจอกระจกที่เปลี่ยนนะไม่แนะนำให้ซื้อต้องเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าเพราะเราจะได้เป็นกระจกแบบ acoustic glass นะครับเป็นกระจกเก็บเสียงนะบานหน้าเก็บเสียงลดแรงลมนะครับจะดีกว่าปี 17 ตรงนี้นะครับสำหรับปี 18 แค่ 2 จุดนี้นะครับอ่ะคันนี้นะครับฟิล์มด้านหน้าเนี่ยเป็นของลามิน่าแต่ว่ามันลอกนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟิล์มให้นะรอบคันเลยฟรีเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอ่ะมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับคันนี้โคมไฟนะครับจะได้เป็นโคมไฟ multi reflector ปรับระดับได้นะครับแล้วก็มีไฟ daylight ตรงนี้นะครับ วันนี้อยู่ที่โกดังสีนะครับ แสงมันสะท้อนนิดหนึ่งนะ วันนี้7:30นะ ผมก็มาถ่ายให้พี่ๆรับชมแล้ว วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนนะครับ ด้านหน้านะครับจะได้เป็นกันชนแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ สีดำลากยาวนะ แล้วก็ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฝากระโปรงต้องบอกเลยว่าสวยๆเดิมๆนะ นานๆทีเราจะมีรถหน่วยงานของอาคเนเข้ามานะครับ คันนี้เนี่ย สวยๆ ไมล์แสนเดียวนะ ราคาบอกเลยดีกว่า 469,000 นะ ราคาดีด้วยปี 18 นะล็อตก่อนหน้านี้นะราคาจะสูงกว่านี้เล็กน้อยนะ คันเนี้ย เราได้มาราคาที่ดีเลยนะ แล้วที่สำคัญนะครับ มาดูตัวที่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ อันนี้เนี่ยครับรถเข้าใหม่นะก็จะมีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆแบบนี้เดี๋ยวเราขัดสีให้นะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์อาคเนนะครับเพิ่งเอาออกนะเพิ่งลอกออกเดี๋ยวเราขัดสีให้อ่ะนี่ครับมาดูตัวล้อกันดีกว่าคันนี้เนี่ย ทีเด็ดของเขานะครับ อยู่ที่ยางเป็นยางแพงนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยางปี 22 นะครับ ใช้งานมายังไม่ถึง 1 ปีเลยนะครับ และยางใหม่ๆ ปี 22 แล้วก็เป็น Bridgestone Turanza ด้วยนะครับ มันมากับตัวล้อนะครับ เดิมๆโรงงานก็คือโครเมียมปัดดำเงามาพร้อมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแบบนี้ ครับกระจกพับข้างเป็นออโต้นะครับ ปลดล็อก พับเก็บเองคลายล็อกนะครับกางออกเองเป็นออโต้เฉพาะอัลติสปี 18 เท่านั้นนะครับเครื่องยนต์นะครับ Dual VVTi นะครับประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็รองรับน้ำมัน E85 E20 91 95 ครบถ้วนเลยนะอันนี้ให้ดูผิวพรรณรอบรถในสติ๊กเกอร์อาคเนนะครับเพิ่งลอกออกครับยังมีรอยกาวอยู่เลยนะครับ ผิวพรรณนะครับต้องบอกเลยว่าสวยคันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะสามารถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เดิมแท้ 100% นะครับลวดลายของเขานะครับตัวซุ้มล้อต่างๆนะสวยเลยมันจะออกเขียวนิดนึงนะครับมันจะมีสแลนข้างบนนะครับต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ อยากให้พี่ๆรับชมกันก่อนที่จะปรับสภาพเพื่อความสบายใจนะครับว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเรารับรถเกรด A เนี่ยเกรด A คืออะไรคือแบบนี้นะครับอันนี้คือเกรด A เข้ามาใหม่แทบไม่ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวเราล้างขัดสีเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆงานชิ้นเล็กนะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์หากตรวจพบเจอ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับด้านท้ายสวยเลยนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดแล้วด้วยนะ นี่ครับเกรด A นะครับรอยเล็กๆน้อยๆขัดสีออก เล็กๆน้อยๆนะครับไฟนะครับได้เป็นแบบ light guiding สวยๆแบบนี้ โลโก้ Corolla Altis นะครับสัญลักษณ์ 1.6 รุ่น G อยู่ครบๆอ่ะโครเมียมลากยาวนะตัดตั้งแต่ซ้ายลากยาวไปขวานะครับ นี่สวยๆนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ใครสนใจ Altis เนี่ยแนะนำคันนี้เลยนะ 1.6G นะเปิดข้างหลังได้ตรงนี้นะสะดวกนะครับ 1.8e จะไม่มี มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีขยับนะครับไฟท้ายแท้เดิมไทยโคอิโตะเดิมๆโรงงานเลยซีลซิลิโคนเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนี่มาดูด้านบนกันบ้างไม่เคยโดนกระแทกหลังมาแน่นอนนะครับซิลิโคนเรียงกันยาวแบบนี้รูกลมๆคมกริบๆแบบนี้นะครับไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่หัวน็อตเดิมๆคมๆไม่เคยไขไม่เคยขยับ มีที่คันนี้เท่านั้นนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 โฉม Minor Change ได้กระจกพับข้างออโต้กระจกหน้ากันลมนะครับ แล้วก็น็อตเดิมๆ ไม่เคยไขไม่เคยขยับ ปั๊ม 310 อยู่ครบๆนะครับ สวยเดิมคานหลังล่ะ คานหลังไม่มีรอยงัดแงะแกะเก่านะครับ คันนี้สวยเดิมเลยนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ มีถังดับเพลิงให้นะครับคันนี้ รถของอาคเนนะครับ เป็นรถของบริษัทประกันนะครับ ล้อสำรองนะครับ ไม่เคยเหยียบพื้นโลกเลยเห็นไหมครับ มีจุดแดงอยู่นะครับ แล้วก็มีตัว แม่แรงนะถุงเครื่องมืออยู่ข้างในนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกัน ถ้าสนใจนะ Toyota Corolla Altis มือ 2 นึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ มารีวิวให้พี่ชมกันนะครับ ละเอียดรอบคันแบบนี้ นี่ล้อฝั่งนี้ก็สวยนะ ซุ้มล้อต่างๆนะรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเกรด A มีรอยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะเพชรยนต์นะครับ เราเปิดมามากกว่า 23 ปีนะครับ สบายใจได้ Toyota Corolla Altis เนี่ยสต็อกมากกว่า 40 คัน เดือนหนึ่งเราขายเกือบเกือบ 40 คันเลยนะ 30 ปลายๆนะครับ เป็นรถยอดขายอันดับหนึ่งของเพชรยนต์นะครับ ต้อง Toyota Corolla Altis นะครับ คันไหนฟิล์มเสียฟิล์มชำรุดนะ เราลอก ติดใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ ฟิล์มชำรุดนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้ ครับอ่ะมาดู ภายในกันบ้างดีกว่านะ ภายนอกรอบคันนี่ต้องบอกเลยว่าสวยแจ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนี่ มาดูจากประตูก่อนเลยนะ มี central lock นะครับ
ที่แบบว่า
กระจก
พลังในยุคปัจจุบันก็คือ
เป็นออโต้นะสำหรับด้านคนขับ
กระแส
ก็เป็นสีเบจนะครับ ตัดกับสี
ทั่ว
เงาเงาๆนะครับ สีออกเทานะครับ
ไทยแบบเบลล่า
แล้วก็
แบบแม่
มีนี่ครับ
ตอนไหน
ลำโพง tweeter ให้แล้วนะครับ
จำได้เลย มีตอน
เพลงนะครับขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับวิทยุอ่ะภายในจะได้แอร์กลมๆ ได้push start นะครับ กระจกพับข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับวัสดุด้านบนนะตัว G จะเป็นวัสดุบุนุ่มแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบุนุ่ม ตรงนี้เป็น hard นะ ตรงนี้เป็น soft soft ครับ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์นะครับ100,000กับอีก2,000อ่ะพี่ท่านไหนชอบอัลติสไมล์ประมาณนี้ผมบอกเลยว่ากำลังดีนะครับ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปรถไม่ได้จอดเยอะไปนะครับ นี่เบาะนะครับ เดี๋ยวเราจะหนุนให้ใหม่นะ ทำความสะอาดทำสปาให้ใหม่นะครับสำหรับเบาะ กุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ มีเซ็นเซอร์นะ เดินเข้ามาดึงเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มมา เดี๋ยวเรามาดู ความสวยงามของด้านในตัวรถนะครับ ก็คอนโซลนะเป็นสีออกเบจนะครับ ตัดกับสีดำวัสดุมีทั้ง soft และ hard นะ อันนี้ hard อันนี้ soft อันนี้ soft นะครับ นี่วิทยุนะครับ ก็เสียงดังปกติ
อยากจะสัมผัส
นะใช้งานง่ายๆนะ ตรงนี้ก็มีพวก AUX USB นะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีระบบการลื่นไถลระบบความปลอดภัย Altis นะโฉมปี 17-18 เนี่ยบอกเลยว่าอย่างเทพนะครับนี่ครับเสา A นะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับ คู่หน้านะครับมีให้เป็น4นะครับ แล้วก็ที่ขาคนขับ ส่วนระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT แบบ7 สปีดทนๆนะครับใช้งานง่ายๆประหยัดน้ำมันนะครับคอนโซลสีนี้นี่สวยๆนะครับดูกว้างขวางนะเบาะยังดีอยู่เลยนะยังแน่นอยู่เลยนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับทำสปาหนุนเบาะให้แน่นอนด้านบนนะสะอาดสะอ้านนี่รถเพิ่งเข้านะครับ รถเพิ่งเข้าล้างถ่ายรูปนะครับนี่ด้านหลังสวยๆนะครับนั่งกว้างๆสบายสบายแอร์แบ็กให้7ลูกนะระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยมแล้วด้านหลังนะต้องบอกเลยว่า มีนะครับตัวISOFIX นะครับสำหรับใส่คาร์ซีทได้ นี่ด้านหลังนะครับเป็น ISOFIX นะครับใครท่านใดมีลูกนะครับเล็กๆนะครับสามารถ นั่งคาร์ซีทได้ทางด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็สวยๆแบบนี้กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็นี่ครับมี ที่ใส่ USB นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ทางด้านหลังด้วยด้านหลังกว้างๆนั่งสบายนะครับนี่ด้านหลังเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะต้องบอกเลยว่าโฉมเนี่ยเทียบกับโฉมใหม่นะครับนั่งเนี่ยหัวไม่ติดนะนี่ผมสูงประมาณ170นะครับเหลือเยอะเลยนะผมว่า190 185ก็นั่งสบายนะข้างหลังมันโปร่งนะหลังคาตรงนี้มันจะโปร่งขึ้นมานะครับนั่งสบายเหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวนะครับนั่งกว้างขวางมากๆเลยนั่งสบายมากๆเลยนะครับ ใครกำลังสนใจ รถนะครับเอาไว้ใช้ในครอบครัวละคันราคาดีๆแบบนี้นะครับ469เข้ามาแล้วนะครับไม่อยากให้พลาดกันมาเดี๋ยวผมดึง ด้านข้างให้ดูว่าสวยเดิมไหมแท้ไหมนะครับ วันนี้แน่นมากนะครับน่าจะยังไม่ค่อยดึงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดึงนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนี่สวยๆเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยขยับสีนะครับวิธีนะครับเช็คนะครับว่าสีตรงนี้เดิมไม่เดิมนะครับดูก่อนเลยมีโป๊สีไหมอ่ะอันนี้หนึ่งไม่มีโป๊สีถูแบบนี้ลื่นๆข้างนอกลื่นๆเป็นสีเดียวกันอันนี้คือเดิมไม่เคยทำสีเลย นี่นะครับตัวนี้นะครับต้องอยู่นะตัวหนีบจากหุ่นยนต์เหลี่ยมๆแบบนี้นะด้านหลังฝั่งซ้ายและขวาเขาจะหนีบโครงสร้างนะครับแล้วไปชุบในบ่อสีแล้วก็เอาขึ้นมาอบนะห้ามไม่มีนะถ้าไม่มีหรือโดนพ่นทับอันนี้คือไม่เดิมนะครับ คันนี้สวยเดิมอย่างแน่นอนนะ มา เดี๋ยวผมนะครับเปิดด้านหน้าดูให้นะครับสติ๊กเกอร์ อาคเนแคปิตอลนะครับดึงออกไปนะครับ นี่ ปึ๊บ สักครู่นะครับ แน่นมากนะครับยางคันนี้นี่สวยๆเดิมๆนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะหรือที่เขาเรียกว่ากระดูกงูนะเดิมๆไม่เคยไขไม่เคยขยับแบบนี้น็อตประตูไม่เคยไขเลยคมๆ นะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันอ่ะเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปชมนะครับฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ มันได้ยางทูรันซ่านะของ Bridgestone นะครับแพงครับแค่นั้นเลยแล้วก็ได้ยางปีใหม่ แต่ที่สำคัญราคาแค่469เท่านั้นเองสวยๆแบบนี้ไม่อยาก ให้พลาดกันนะคันนี้รับรองว่าติดจองไวแน่นอนนะครับสเปคนี้มาสวยด้วยนะไม่พอดีพอดี100,000ไม่เยอะไม่น้อย สวยๆเลยนี่ เรียงครบๆแบบนี้นะครับโครงสร้างสวยเดิมนะครับ part อยู่ครบไม่เคยขยับนะครับสำหรับตัวน็อต ประตู นะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้ นะครับก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis เนี่ยคือศูนย์บริการเขาเยอะนะครับ ศูนย์บริการมีทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับซ่อมถูกนะเครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆนะครับซ่อมถูกๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับมีที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะครับคัดรถเกรด A มาให้พี่รับชมกันนะฝั่งตัวหนีบของหุ่นยนต์ ที่โรงงานนะครับชุบเบาะสีเนี่ยอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ไฟท้ายเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้าว่าเดิมไหมนะไฟท้ายเดิมด้านข้างเดิมไม่เคยทำสี มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับ ผมรู้แหละว่าพี่ๆที่กำลังสนใจอัลติสต้องดูคลิปนี้แน่นอนนะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยอย่าพลาดนะใครกำลังลังเลอยู่นะครับคันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทแบบไม่ต้องดาวนะ ผ่อน 7,000 กว่าบาทไม่ต้องดาว ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ 2.4 2.59% 4 ปี 2.79% 5 ปีนะครับแล้วก็ 2.99% 6 หรือ 7 ปีนะครับ ผ่อนสบายๆนะเพราะว่าคันนี้นะครับราคาประเมินไฟแนนซ์นะอยู่ประมาณ 530,000นะครับแต่เราขายเพียงแค่ 469,000นะฮะถ้าผ่อน 7 ปีไม่ดาวเนี่ยอยู่ที่ 5,000 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแบบไม่ต้องดาวนะมาดูกัน แค่เห็นก็ตกใจแล้วนะครับน็อตหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่เคยไขไม่เคยขยับน็อตแก้มเดิมๆคันนี้รถหน่วยงานอาคเนย์สวยเดิมนะน็อตด้านข้างก็ไม่เคยไขเลยไฟหน้านะแท้เดิมไทโคอิโตะนะครับนี่ไทโคอิโตะ นะครับแล้วก็ปั๊ม 3L นะ 3R อยู่ครบๆนะสำหรับหม้อน้ำนี่อินเตอร์คูลเลอร์ตรงๆนะไม่มีล้มไม่มีขยับนะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi รองรับน้ำมัน E85 E20 91 95 ครบถ้วนเบนซินทุกอย่างครับหัวน็อตเดิมๆคมๆกริบๆไม่เคยขยับนะครับ แบบนี้นะครับรับประกันโดยเป็กนะครับบริษัทผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะคัดรถเกรด A ให้พี่รับชมกัน เบ้าโช้คเดิมๆนะปั๊ม 3R อยู่ครบๆเสียงเครื่องยนต์ปกตินะ mark สีต่างๆอยู่ ครบเลยนะคันหม้อน้ำตรงๆคันหน้าล่ะนี่คันหน้าปั๊มโค้ดต่างๆอยู่ครบๆนะเดี๋ยวโฟกัสก่อนนี่ คันหน้าปั๊มโค้ดครบๆแบบนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยสวยเดิมแท้ 100% คันนี้ ไม่อยากให้พลาดกันพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหา Toyota Corolla Altis แนะนำคันนี้เลยนะครับ รถสวยนะครับปรับสภาพเนี่ยไม่น่าเกิน3วันพร้อมนะครับพร้อมใช้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับ อยู่จังหวัดไหนภาคไหนผมก็ส่งไฟแนนซ์ไปจัดได้นะเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์กอไมล์นะครับคันนี้ราคา 469,000 ผ่อน 7,000 กว่าบาทดอกเบี้ย 2.79 2.99 ครับขออภัย 7 ปี สนใจนะครับรีบทักผมเป็กผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์มารีวิวให้พี่รับชมด้วยตัวเองนะครับสนใจคันนี้นะครับติดต่อเป็ก 065-951-3374 หรือแอดไลน์ ID PEK152 รถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับมารีวิวคันใหม่ๆสวยๆงัดให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ